สวัสดีค่ะ
แค่เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โทษนะครับโทษนะครับ
ใช่
เขียวเหนียวซับเลย
สี่ชุดโอมชุดนี้คือที่สุด เขียวมิ้นท์
เราเป็นคน request มาเองด้วยว่า
ยังไม่ครับ
เอาหรอ
จะไม่ยัง
อันนี้ก็
พร้อมนะคะ พร้อมไหมคะพร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ final แล้วเนาะยาวนานเหมือนกันซีรีส์เป็นไงบ้างคะ
ฮะ ก็รู้สึก ยิ่งใหญ่อลังการมากฮะสมคำแบบล่ำลือนะครับผมงาน final ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะโชว์อะไรนะครับผมแล้วก็เราได้ยกแบบ exhibition หรือว่า costume ของเรามาให้ถ่ายรูปกันหน้างานด้วย แล้วก็มีของต่างๆของทางซีรีส์แบบเยอะมากที่น่ารักแบบน่าเก็บสะสมมาก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากตอนนี้ ที่จะได้ดู EP 14 กลับมาแบบดูกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม
ใช่วันนี้คนมาดูเยอะมากเลยครับ หลายพันเลย แล้วก็มาดูพร้อมกัน <laughs> มาดูพร้อมกันเป็น ครั้งสุดท้ายของซีรีส์ข้ามฟ้า ก็วันนี้ก็จะได้ ส่งตัวละคร กลับไป นะครับ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ส่งมานานส่งล่าสุดก็คือ เมื่อไหร่อ่ะ
โอ้นานนาน
นิ่งเฮียแล้วมั้งครับ <laughs> นานมากแล้วไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ แบบมี feel ส่งตัวละครมานานแล้ว วันนี้น่าจะเป็นอีกวันที่เป็นความทรงจำดีๆ ของชีวิต ครับ
คนอื่นนะคะลูก
โอ้เหรอ
ครับผม เกี่ยวกับตอนสุดท้ายใช่ไหมก็รู้สึกใจหายพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเราก็ถ่ายกันมาเป็นปีเลยเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ เชื่อว่าทุกคนน่าจะผูกพันกับตัวละคร มากอยู่นะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ต้องส่งตัวละครกลับซีรีส์แล้วอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่โอมส่งตัวละครกลับซีรีส์เพราะว่ายังไม่ค่อยได้มีแบบ
ไม่เคยมี
ยังไม่เคยมี ประสบการณ์การส่งตัวละครกลับเท่าไหร่นะครับผมก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
<laughs>
ก็ลองดูนะครับผมก็
อันนี้ก็ส่งไปไม่กี่ครั้งเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นปนใจหายนะครับผมพร้อมไปกับทุกคนเลยครับ ย่า
จิมมี่รอดชีวิตไปจนถึง EP นี้นะคะ
โอ้
ที่ไม่โดนหนังทุเรียนไม่โดนอะไรมาใช่ไหม
ดีครับดีครับ ก็เดินตลาดก็ใส่แว่นดำกับปิดแมส
ในชีวิตจริงเหรอ
ในชีวิตจริง มีแบบว่าเมื่อกี้ hi bye มาแล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งเดินมาแล้วก็ อย่างนี้ใส่เรา
เขาแกล้ง
โอเคเข้าใจแล้ว
เขาแกล้ง
ซึ่งจะมีแบบว่าเขาแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้ง
เขาเรียกว่าตีบทแตก
ตีบทแตกเหรอ
ถูก
ขอบคุณมากเลยที่ไม่ชอบรามินเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมแสดงได้ดีครับขอบคุณมาก
ตบมือครับตบมือ
มันเคี้ยวอ่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะวันนี้คือเราจะทิ้งบทนี้แล้วนะ
ก็โหจริงๆรามินนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมรักเขามากเลยอะผมรู้สึกว่าผมกับเขาได้เรียนรู้แบ่งปัน อะไรในชีวิตเยอะ แล้วก็ตัวละครเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้ สภาวะจิตใจและอารมณ์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน แล้วเรารู้สึกว่า เราภูมิใจในตัวเองอะที่พาเขามาถึงฝั่งฝันได้อะพาเขามาถึงประสบความสำเร็จ แล้วก็ จริงๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอาจจะ
ยังไม่ส่งตัวละครยัง
ฮะอ๋อจะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวละคร
จะไปแล้วอ่ะจะไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะส่งตัวละครตอนขึ้นเวทีของงานวันนี้แหละ จะพาเขามาดูบรรยากาศหนึ่งที แล้วเดี๋ยววันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่แบบเราจะได้คุยกันกับรามิน ครับประมาณนี้
อ่ะ
ฝั่งเจเจค่ะ
ครับผมจริงๆก็รู้สึกอยากเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดบนเวทีบนตอนที่จะได้ดู Final EP พร้อมๆกับทุกคนครับ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบโหเผื่อแป๊บเดียวมันก็ถึง EP 14 แล้วอ่ะมันจบไปมากเลย เราก็รู้สึกว่าเราก็มีความทรงจำกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ ทั้งที่แบบว่าตาม ตอนไปถ่ายเองหรือว่าตอนงานต่างๆ อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากจะเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดครับ ใช่
พี่เนทนะคะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ทุ่มทุนแล้วก็ใช้ระยะเวลา นานพอสมควรเหมือนกับได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้ออกกองด้วยกันได้กินข้าวด้วยกันได้พูดคุยด้วยกันได้เล่นด้วยกัน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์จากที่แบบเราเป็น นักแสดงค่ายเดียวกัน แล้วก็มาทำงานด้วยกัน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเพิ่มขึ้นมันมากขึ้นมันสนิทขึ้นครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นสนิทกับผมเปล่าแต่ผมสนิท
ดูหน้าดูหน้า
คนอื่นไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้เล่นกับทั้ง 5คนนี้ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นแบบเป็นความทรงจำที่ดีใช่ก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกันก็
เพิ่งร้องไห้
ไม่ร้องแล้วเอาจริงๆเมื่อกี้นั่งพี่ๆเขา
นั่งบิว
ไม่พี่ๆเขาพี่ๆแฟนคลับเขาแบบเดินมาไฮบาร์หรือแบบมาถ่ายรูปก็รู้สึกว่าแบบ แอบรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรรู้สึกแบบจะร้องเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่แบบ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
ฮะก็เดี๋ยวก็ไปดูใน <laughs> ว่าจะเป็นอะไร ใช่ใช่ก็
คนละร้อง
ใครจะเป็นนักร้องนำ
ว่าใครจะเป็นนักร้องนำ
คนละร้อง
อย่าเปิดแล้วกันเดี๋ยวกลัวตามใช่ก็รู้สึกว่า ดีใจครับผมที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วยครับผมใช่ก็ผูกพัน
มีอะไรจะบอกตัวละครที่เราเล่นไหมคะจะเริ่มจากใครดี โอมแล้วกัน
โอมอีกแล้วเหรอ
โอมอีกแล้วเหรอใช่เหรอหมายถึงว่าอยากบอกอะไรกับ
ก็ได้ อ๋อได้นะครับสำหรับตัวเพจไทยหรือว่าเพจที่นะครับผมที่นูนิวตั้งชื่อ
ชอบมาก
ก็จะเก๋ๆนิดนึงนะครับผมก็ เอาขอไม่ซีเรียสมากเลยกันจะขอบอกว่าเป็นตัวละครที่ชุดสวยทุกชุดเลยนี่ชอบมากขอขอบคุณทีมสไตลิสต์มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ก็เป็นตัวละครที่มีความคล้ายโอมอยู่ก็คือแบบจะเก็บกดนิดนึง
ไม่เป็นคนเก็บกดหรอ
เล่น
เอาจริงเหรอเพิ่งรู้
เล่นดูไม่ออกเหรอ
ก็เลยใส่สีฉูดฉาดมาเลยวันนี้
เออ
วันนี้มาปลดแอกตัวเองเหรอ
นะครับผมมา express ตัวเอง
โอเคครับ
นะครับผม
วันนี้ได้ขอสดใสหน่อย
วันนี้ก็สดใสหน่อยนะครับผมก็หม่นมาทั้งซีรีส์แล้วไม่เคยมีความสุขเลย
โกรธอะไรปะเนี่ย
เราดูวันนี้เราหันไปบอกข้างๆ
ใครทำให้คุณไม่มีความสุขไหนบอกมา
อย่าให้ต้องพูด
พ่อนะพ่อไม่เกี่ยวกับเราพ่อเรา
ด้วยเหอะ
เอาด้วยเหรอ
เกี่ยวหน่อย
เกี่ยวหน่อย
เกี่ยวหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันในซีรีส์แล้วกันก็วันนี้จะมาสดใสนะครับผมก็รักนะเพทายก็เดี๋ยวจะคิดถึงบ่อยๆนะครับ อะไรประมาณนี้
นี่ค่ะ
ครับโหรามินโหจริงๆอยากพูดซีเรียสมากเลยแต่ว่าอย่าพูดซีเรียสเลยเนาะ
ได้หมดซีเรียสได้
ซีเรียสได้แต่สั้น
เดี๋ยวเราดูบนเวที
อย่าร้องไห้แล้วกัน
ร้องไห้พอ
ใครเปิด
สรุปร้องตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยนะครับเป็นต่ำเดี่ยวเลยไหมถ้างั้น ครับถ้าตัวรามินก็พูดสั้นๆรวมๆก็ประมาณว่าขอบคุณที่เข้ามาสอนอะไรจิมมี่หลายๆอย่างแล้วกันเนาะ เราได้อ่านบทแล้วมันทำให้เราสะท้อนถึง เราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยแหละ ถึงทั้งเรื่องแบบการ set goal ของชีวิตเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีแรง drive motivation เขาสูงมากอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบอยู่ๆเราก็กลายเป็นคนแบบนั้นขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้ สุดท้ายเราก็มาเรียนรู้ในชีวิตแล้วก็เรียนรู้นิสัยจากตัวละครที่ตัวเองเล่นเองด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลายเป็นว่าก็วันนี้แหละเป็นวันที่ต้องส่งเขาแล้วแล้วก็พูดได้แค่ว่าขอบคุณที่สอนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่ได้เคยอยู่คุยเป็นเพื่อนกันในยามที่ไม่มีใคร ในช่วงที่เตรียมข้ามฟ้ามาเนี่ยครับประมาณนี้
แต่ตัวละครนี้ค่อนข้างโหด
ค่อนข้างโหด
กับการที่เราจะต้องไปเล่น
ใช่ครับ
เป็นเขาอะ
ตอนนี้ สองเรื่องต่อกันเลยครับของดูมันดิ Zomvivor กับตัวข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วเราถ่ายต่อกันอย่างเงี้ยครับ ตัวละครมีความโหดเหี้ยมเหมือนกันเลยครับในด้านการแสดงเนาะ ใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้น
ในด้านการแสดง
ก็ถือว่าสนุกดีครับสนุกดีเป็นอะไรที่ท้าทายอะไรใหม่ๆท้าทายในชีวิตดีครับพี่ตีต่อเลยครับ
ส่งให้เลยเรียกชื่อด้วย
เราเล่น
ก็ พูดสั้นๆละกันก็รู้สึกว่าชารันเป็นตัวละครที่สอนอะไรซีพฤกษ์หลายอย่างครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือว่าวินัยความอดทนหรือการฝึกฝนทำการบ้านต่างๆนานาเพราะเราก็แบบว่าห่างหายกับซีรีส์แบบฟอร์มยักษ์หรือการที่เราถ่ายทุก week ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้หลายอย่างซึ่งเอาชีวิตส่วนตัวไปเยอะเหมือนกัน
ครับครับครับ
ครับผมก็รู้สึกสนุกดี
เราต่างรู้สึกครับ
สนุกดีแล้ว
ระบาย
อันนี้ระบาย
ระบายหรือเปล่า
ไม่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาทำงานก็อยากจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดในฉบับของเรามากที่สุดครับผมมันก็ต้องใช้เวลาชีวิตของเราอยู่แล้วเราก็ต้อง balance ชีวิตให้ดีครับผมก็สนุก มากๆครับผม
นิวครับ
อ่ะตาหนูตาหนู
ครับ ก็ อยากบอกอะไรคณินก็ขอบคุณคณินมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วจริงๆอยู่ มานานมากแล้วด้วย 3 ปี เพราะว่าเราก็ตั้งแต่ pilot ตัวแรกๆเลยนานมากแล้วเป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอมา 3 ปีเนาะแต่ตอนนั้นก็จะเป็นคณินเวอร์ชันเด็กๆหน่อย แต่ตอนนี้จะเป็นคณินเวอร์ชันที่โตแล้ว แล้วก็แซบแล้วด้วยใช่คณินได้ให้อะไรได้ทำให้ทุกคนเห็น มุมที่อาจจะไม่เคยเห็นนุนิวเป็นแบบนั้น แต่อยากบอกว่ามันเป็นคณินนะครับมัน <laughs> บางอย่างอาจจะ
แปลว่าคณินสอนให้นุนิวแซ่บเหรอลูก
ก็ใช่ครับ ก็มี
คือไม่ใช่เป็นตัวหนูเลย
ไม่ใช่เลยครับตัวจริงไม่ได้เป็นคนแซบแบบนั้น อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่ว่าคณินคือ
ปลดแอกหนูอ่ะ
เรียกเขาว่าปวดแอกอะ
ทำให้หนูเป็นคนโซะมากขึ้น
ทำให้น้องนิวโตขึ้นเยอะเลย ได้ทำให้ skill หลาย ๆ อย่างของน้องนิวพัฒนาขึ้นเยอะ แล้วก็สอนอะไรผมเยอะมากเหมือนกัน ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา ก็จะไม่มีวันลืมเลยครับ เป็น character ที่ ยากแล้วก็ถ้า ห่างหายกันไปนานต้องคิดถึงแน่ๆ
ตีคณินหนึ่งที อ่ะเจเจลูก
ครับผมก็ตัวละครเจผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่น้อยแต่มากนะครับหมายถึงว่า ในการปรากฏตัวของแต่ละครั้งในข้ามฟ้ามันก็จะมี Impact เนาะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือน เป็นตัวแทนของประชาชนคนหนึ่งแหละครับที่แบบว่าอยากเรียกร้องอะไรที่เรียกร้องสิทธิ์ให้ประชาชนด้วยกัน อยากให้ คนข้างบนหรือว่าคนที่มีอำนาจจัดการมองเห็นถึงเรื่องปัญหาของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราตระหนักอะไรหลายๆอย่างนะครับ นึกถึงแบบตัวเองสมัยเรียนมหาลัยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ รู้สึกว่าขอบคุณเจแล้วกันครับ ที่ทำให้เราแบบได้กลับมาคิดอะไรได้หลาย ๆ อย่างมากขึ้นครับใช่
ครับ ก็ถ้าเน็ตอยากบอกอะไรคาวินก็คงจะเป็นว่า คือถ้าคาวินเปรียบเสมือนเพื่อนผมก็คงจะเป็นเพื่อนที่ต่างกันสุดขั้วมากมากๆเพราะว่าจาก การแต่งกายแล้วก็อึดอัดมากๆหายใจไม่ออกทุกซีนเลยครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมไม่เป็นคนที่แบบแต่งตัวมีชิคอะไรขนาดนี้เลย แล้วก็พูดมากด้วยตัวผมเองใช่ แต่คาวินแล้วพอเราสวมบทคาวินแล้วแบบมันต้อง improvise อ่ะมันรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ คือจะรู้สึกว่าแบบเออมันก็ปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาเป็นแบบนี้
ปล่อยเขาวิ่งอยู่เงียบๆ
ปล่อยเขาเป็นแบบนี้เถอะใช่ใช่แต่ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณคาวินเหมือนกันที่ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆครับผมเพราะว่า
ปล่อย ไปเลย
ผมไม่เคยได้รับบท character ที่นิ่งขนาดนี้มาก่อน ใช่ก็เลยรู้สึกว่าทำการบ้านหนักเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างจะท้าทายผมเหมือนกัน ก็จะเก็บเป็นความทรงจำดีๆแล้วกันครับผมใช่กับคาวิน
ขอบคุณตัวละครไปแล้วอยากให้ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่เขาแบบร่วมเดินทางไปกับเรา
อืม
ตัวแทนตัวแทน
อันนี้หนูเราก็
ท่านชายท่านชาย
<laughs> ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆชาวไทยหรือว่า inter fan ด้วยนะครับ ที่ร่วมเดินทางกับพวกเราทั้ง 6 คนแล้วก็มีน้องคริสกับ ปลายฟ้าด้วยครับ แล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆรวมพี่บอลชอนชาครีอย่างนี้ ก็ขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวพวกเราทุกคน แล้วก็ซีรีส์ของเราทุกคนนะครับหลายๆคนก็ อยู่รอมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วแล้ว บางคนก็แบบอาจจะเพิ่งมาดูก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่คอย support หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะคอยปั่นเทรนให้ทุกอาทิตย์ แล้วก็คอยแบบไปส่งกำลังใจให้ในทุกๆคิวที่เรามีการถ่ายทำ ก็หวังว่าหลังจากนี้ถ้าซีรีส์จบไปแล้ว ทุกคนก็ จะยังไม่หายไปจากเราเนาะยังอยากให้ อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าหลายๆ ผมเห็นนะว่าหลาย ๆ คนอาจจะแบบมี feel อยากจะรอให้มันจบแล้วค่อยดู ซึ่งตอนเนี้ยทำได้แล้ว หลังจากวันเนี้ยไปดูได้แล้วครับไม่ต้องรอแล้วนะ <laughs> มาครบหมดแล้วนะครับไปดูได้เลยขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กล้องนี้ก่อนนะคะกล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
สองสามขอบคุณครับสุด
ขอกล้องนี้อีกทีนะคะอันนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
เด็กๆคะมือถือให้หน่อยนะไม่เดินเก้า หน้าเงา โอเค อ่ะดีขึ้น
โอเคกล้องนั้นนะ โอเคค่ะหนึ่งนะโอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง
อันนี้ก็
ไม่เป็นไรค่ะมีแฟลช โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
โอ
โอเคไหมเดี๋ยว
ขอกล้องอีกทีนึงนะจ๊ะ
ให้
เดี๋ยวเราหมดนะคะทุกคน
เขาทำ
ไปท่านนี้
ขอกล้องอีกทีนึงนะคะกล้องนะหนึ่งสองสามค่ะ
ขอตัวนี้ทีนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เวลาหมดนะ
ขอ
ไปใส่วิดีโอทีนึง
อันนี้นะครับทางซ้ายนะครับทุกคน
พอมันถึงจุดที่ละออง
ได้เลยครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
เดินขึ้นหน้ามาลูก